สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดโจ นูโวลั่นล็อกดาวน์ทั่วประเทศเจ็บแต่จบไม่มีโรคคือลาภชี้ใส่หน้ากากยังติดเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคมนายจิรายุส วรรธนะสินหรือโจ นูโวได้โพสต์อินสตาแกรมถึงสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในขณะนี้ว่าจะอยู่กันแบบนี้จริงๆหรือท่องเที่ยวก็ไม่เต็มสูบใช้จ่ายก็ไม่กล้าตัวเลขคนติดเพิ่มขึ้นทุกวันงั้นก็อยู่บ้านไปเรื่อยๆมีงานอะไรบ้างครับที่ปลอดภัยหากเดินทางไปถึงติดวันละสามร้อยคนที่ติดกันแต่ละวันเนี่ยใส่หน้ากากหมดนะครับต้องใส่อะไรถึงไม่ติดพร้อมโพสต์รูปที่มีข้อความว่าหนึ่งเสียงขอให้ล็อกดาวน์ทั่วประเทศเจ็บแต่จบไม่มีอะไรคาราคาซังไม่มีโรคคือลาภอันดีงามเงินก็ไม่มีโรคก็มีไม่ work นะขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ